สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thunder Sport โฟร์ นะครับ คลิปนี้นะครับครูท็อปจะมาสอนการเคลื่อนที่ตีลูก Overhead นะครับ บอกเลยว่าลูก Overhead ก็มีส่วนสำคัญในการเล่นแบดมากๆเลยนะครับ และที่สำคัญก็มีเพื่อนๆคอมเมนต์เข้ามาเหมือนกันนะครับว่าให้ครูท็อปช่วยสอนการฝึกลูก Overhead หน่อยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูเทคนิคจากครูท็อปได้เลยนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับว่าการตีประเภทคู่เนี่ยเราจะใช้เยอะมากๆนะครับ เยอะกว่าประเภทเดี่ยว เพราะว่าเราไม่ต้องอยู่ตรง center นะครับ ซึ่งประเภทเดี่ยวเนี่ยบางการตีแบ็คแฮนด์เนี่ยจะทำให้เรารักษาสมดุลร่างกายได้ดีกว่านะครับ แต่ในประเภทคู่เนี่ยเราได้มีการแบ่งพื้นที่กับเพื่อนคนละครึ่งสนามนะครับทำให้เราเนี่ยถอยไป overhead ได้ง่ายมากขึ้นนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้อดีของการตี overhead กันก่อนนะครับ ข้อหนึ่งนะครับ มันทำให้เราเนี่ยมองเห็นคู่ต่อสู้นะครับ เรารู้ว่าคู่ต่อสู้เนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับ เราสามารถโยก สามารถเล่นทางไปตรงไหน เพื่อให้ได้คะแนนนะครับ ข้อสอง เราเนี่ยมองเห็นเน็ตนะครับ เราสามารถกะลูกตบ ลูกตัด ความแรงได้ดีนะครับ ให้พอเหมาะกับเน็ตนะครับ โอกาสพลาด โอกาสติดเน็ตเนี่ยจะน้อยกว่าตีแบ็คแฮนด์นั่นเอง ข้อสามนะครับ เราเลือกเล่นลูกได้ง่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัดเซฟตบ คู่ต่อสู้มองหน้าไม้เราได้ยากมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีของการตี overhead นะครับ ซึ่งข้อดีนั้นมีมากเลยนะครับ ส่วนข้อเสียของการตี overhead นะครับ มีอย่างเดียวเลยนั่นก็คือต้องใช้สปริงข้อเท้ามากกว่าการตีแบ็คนะครับ ใช้พลังงานในการเคลื่อนที่ไปหาลูก และความเร็วในการเข้าไปตีลูกให้ทันเนี่ยมากกว่าแบ็คนะครับ ซึ่งจุดนี้ถ้าเราฝึกดีๆเนี่ยจะทำให้จุดอ่อน overhead เราเนี่ยน้อยลง และสามารถตี overhead ได้ดีมากขึ้นนั่นเอง ทีนี้เรามาดูการฝึกกันเลยครับ เวลาฝึกการเคลื่อนที่นะครับ เราจะฝึกแบบเดี่ยวนะครับ เพื่อให้ชินกับการถอย ยืนอยู่ตรง center ดึงขาขวาลงเฉียงไปทางด้าน overhead นะครับ และตีลมหนึ่งครั้งนะครับ ตอนตีเนี่ยมีการกระโดดสลับขาเพื่อถ่ายน้ำหนักนะครับ ลองดูช้าๆนะครับ ดึงขาสไลด์ลงเฉียงไปตี overhead กระโดดถ่ายน้ำหนักนะครับ จุดที่เราควรโฟกัสนะครับมีหนึ่งนะครับ ช่วงที่เราดึงขาขวาลงนะครับ สังเกตขาซ้ายนะครับ ให้เราหมุนเท้านะครับ และดึงลงเล็กน้อยนะครับ เพื่อที่จะมีแรงดึงขาขวา ให้เรามีความสมดุลที่ดีขึ้นนะครับ ถอยได้ไวขึ้น ถ้าขาซ้ายเราตาย การถอยจะเป็นแบบในวิดีโอเลยนะครับ สังเกตขาจะพันกันทำให้เราถอยได้ช้า จุดที่ควรโฟกัสข้อสองนะครับ ก็คือการถ่ายน้ำหนัก สังเกตที่เราจะตีนะครับครูท็อปจะดึงขาขวาเฉียงลงมา ถ้าวัดจาก center นะครับ เท้าซ้ายและเท้าขวาเนี่ยจะเป็นเส้นตรงกันพอดีเลยนะครับ และเมื่อเรากระโดดฐานน้ำหนักเนี่ยตัวเราจะหันหน้ากลับมาหาสนาม ตัวตรงให้สนามทำให้เราเคลื่อนที่ไปตีจุดต่อไปเนี่ยได้ง่ายนะครับ จุดโฟกัสข้อที่สามนะครับ การจับไม้ ถ้าเราจะตี overhead serve ตรงนะครับ หรือตบ ตรงๆนะครับครูท็อปแนะนำให้จับไม้แบบ V shape เลยนะครับ เพื่อบังคับลูกตรงได้ง่ายนะครับ แต่ถ้าเราจะตี cross นะครับ ตบ cross ครูท็อปจะหมุน grip เล็กน้อยนะครับ เพื่อให้หน้าไม้เนี่ยหันไปทาง cross ได้ง่ายนะครับ ถ้าเราจับแบบ V shape การตี cross ด้านนี้นะครับ บางลูกอาจจะต้องบิดข้อมือมากเกินไปนะครับทำให้การเคลื่อนที่เนี่ยไม่สมดุลตามไปด้วยนั่นเองนะครับ ลองดูวิดีโอกันเลยนะครับ ฝึกช่วงแรกแนะนำให้เคลื่อนที่ตีลมไปก่อนนะครับ เมื่อชินแล้วก็ให้เพื่อนปล่อยลูกให้นะครับ คนปล่อยอาจจะต้องเก่งนิดนึงนะครับ ในการปล่อยให้แม่นยำ ถ้าเพื่อนๆฝึกลูกนี้จนคล่อง จุดอ่อนในการตี overhead ก็จะหายไปอย่างแน่นอนนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นการตีลูก overhead นะครับ สังเกตว่าการฝึกเนี่ยไม่ยากเลยนะครับ เราแค่ดึงเท้าขวาเนี่ยลง โดยที่มีขาซ้ายเป็นจุดหมุนให้ขาขวาเนี่ยก้าวลงนะครับ กระโดดสลับขานะครับ แล้วเข้ามา center แค่นี้เองนะครับในการฝึก และท้ายคลิปนะครับ ลองมาดูครูท็อปตีแบ็คแฮนด์นะครับ ในจุดเดียวกับ overhead นี่แหละนะครับ ว่าท่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ซึ่งข้อเสียของการตีแบ็คแฮนด์ก็คือ เราหันหลังตีให้ลูกนะครับทำให้เราเนี่ยไม่สามารถเห็นคู่ต่อสู้นะครับ ไม่เห็นเน็ต ทำให้เราต้องใช้การคาดเดานะครับ และความเคยชินเพื่อตีให้ได้เปรียบแบ็คหยอดก็อาจจะติดเน็ตได้ง่ายนะครับ แบ็คโด่งก็อาจจะโดนตบง่าย คู่ต่อสู้อ่านไม้ได้ง่ายนะครับ อันนี้เป็นข้อเสียของการตีแบ็คลึกนะครับ ข้อดีของแบ็คแฮนด์ลึกเนี่ยก็มีคือการเคลื่อนตัวไปตีเนี่ยได้ง่ายกว่านะครับ รักษาสมดุลได้ดีกว่านั่นเอง ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นภาพรวมนะครับ เมื่อลูกมาฝั่ง ด้าน overhead ของเราเนี่ยนะครับ เราควรจะเลือกช็อตว่าเราจะตี overhead หรือแบ็คดีนะครับ ข้อดีข้อเสียก็ตามที่ครูท็อปบอกไปเลยนะครับ แต่ถ้าเราถอยไปตี overhead ทันนะครับ คู่ต่อสู้มองหน้าไม้เราได้ยากมากจริงๆนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe ให้ครูท็อปด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ครูท็อปทำคลิปไปนานๆนะครับ ช่อง Thunder Sport โฟร์ เนี่ยนะครับ ก็ถ้าใครได้ติดตามเนี่ยก็จะรู้นะครับว่าครูท็อปเนี่ยจะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับการสอนนะครับ รีวิวสินค้า สินค้าเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ในร้านครูท็อปมีนะครับ เพราะว่ามันง่ายต่อการรีวิวนะครับ และสุดท้ายก็คือการเล่นคู่นะครับ การตีกวนนะครับ รูปเกมที่สนุกสนานนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปพวกนี้นะครับ ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง Thunder Sport โฟร์ ด้วยนะครับ และคลิปต่อไปนะครับ ที่ครูท็อปกำลังตัดต่ออยู่นะครับ นั่นก็คือการตีแบ็คแฮนด์ลึกนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ว่าการตีแบ็คแฮนด์ลึกเนี่ยเราต้องก้าวเท้ายังไงนะครับ จังหวะตียังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปเจาะลึกกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามนะครับ บ๊ายบาย